และมาต่อกันที่โครงการเจ็ดสีปันรักให้โลกนะคะ วันนี้ก็เดินทางไปถวายสังฆทานต้นไม้แล้วก็ปลูกต้นไม้กันด้วย คุณชัยนันท์เองก็ได้ร่วมเดินทางไปด้วยนะคะ
ใช่ครับ นอกจากจะมีเหล่าบรรดาพรีเซนเตอร์เจ็ดสีปันรักให้โลกแล้วก็ยังมีดารานักแสดงของช่องเจ็ดสีด้วยนะครับ ครั้งนี้เราไปกันที่วัดที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ไปฟื้นฟูวัดให้กลับมาสวยงามเหมือนเดิมครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นวัดที่ประสบอุทกภัยด้วยนะคะ โดยนางปิยรัตน์เทศดนตรีผู้ช่วยหัวหน้าสายงานบริหารการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กรสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดนำศิลปินดารานักแสดงผู้ประกาศข่าว พนักงานของช่องเจ็ดสี และนักศึกษาคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ไปร่วมฟังเทศน์ฟังธรรมถวายสังฆทานต้นไม้ และปลูกต้นไม้ในบริเวณวัดปัญญานันทารามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นวัดที่ประสบอุทกภัยในช่วงปลายปีที่ผ่านมาโดยกิจกรรมของโครงการเจ็ดสีปันรักให้โลกนั้นดำเนินการต่อเนื่องเป็นปีที่สี่เพื่อฟื้นฟูทัศนียภาพรอบวัดให้กลับมางดงามคืนพื้นที่สีเขียวให้ศาสนสถานและนับเป็นการริเริ่มรณรงค์ประชาชนให้ถวายสังฆทานต้นไม้และปลูกต้นไม้ให้วัดที่ประสบอุทกภัยถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาที่กำลังจะมาถึงด้วยค่ะ
ไม่มีแล้วเหรอ โอเค
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้มาปลูกก็ สามารถช่วยให้ โลกเราเย็นขึ้นได้อีกหน่อยหนึ่งค่ะ
ก็เหนื่อยแต่ว่ามันก็ ดีกว่าทิ้งเวลาว่างทำให้มันทำเวลาว่างให้มันเกิดประโยชน์ดีกว่าค่ะช่วยโลก
วันนี้อย่างน้อยแล้วมีโอกาสมาทำบุญถวายสังฆทานต้นไม้แล้วก็ปลูกต้นไม้ด้วยช่วยกันลดโลกร้อนนะครับ
ค่ะยังไงก็อยากจะให้ช่วยกันเยอะๆนะคะ ยิ่งใกล้วันมาฆบูชาแล้วเนี่ยสังฆทานต้นไม้อยากให้คิดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก
ใช่
นะคะ นอกจากการทำบุญแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยได้มาปลูกต้นไม้กันถือว่าทำบุญให้กับวัดทำบุญให้กับโลกของเราด้วยค่ะ